สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีมังกรจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้เนาะ อืมไพ่เพจนะคะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ชาวราศีมังกรเองเนี่ยอาจจะต้องแบบเรียนรู้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเราเองก็ต้องพินิจพิจารณา แล้วก็รวมไปถึงการวางแผนต่างๆ นานาด้วยนะ ในเรื่องของอนาคตนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องการข้อมูล อ่า หรืออาจจะต้องการคำแนะนำนะคะ จากคนที่ใกล้ชิด อ่า คนที่รู้อะไรประมาณนั้นอ่ะเนี่ย คนที่รู้ข้อมูลบางอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวในช่วงนี้นะคะ ร่วมกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเราเองเนี่ยอาจจะ มองในเรื่องของการเรียนต่อด้วยก็ได้นะ ในเรื่องของการศึกษานะคะ มันอาจจะเป็นการเปิดเทอม เปิดเทอมเปิดภาคเรียนนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเด็กๆในช่วงนี้นะ หรือคนที่พ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเรื่อง เรื่อง อ่า เรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ อ่า มันจะเข้ามามีอิทธิพลนะคะ กับชาวราศีมังกรค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึง เอ่อ อาจจะมีการ เอ่อ เทคคอร์สสั้นๆ คอร์สระยะสั้นได้ด้วยนะคะ สำหรับไพ่ตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่สองถ้วยเนี่ยมันเข้ามาเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการเจรจาหรือการตกลงอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในช่วงนี้ หรืออาจจะมีปัญหาตะกุกตะกักนะคะ อาจจะยังมีข้อมูลไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือผลประโยชน์อะไรก็ตามมันยังไม่ลงตัวนะคะ ถ้ามันเข้ามากับตัวนี้แปลว่า แปลว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องการเซ็นสัญญาการเซ็นเอกสารเนี่ยนะคะ ข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มีผลผูกพันทางกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะ จำเป็นที่เราเองจะต้องแบบดูให้ละเอียดรอบคอบด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยการแก้ไขเนี่ยคือมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องแบบทำให้มันตรงไปตรงมา คือต้องมีคนเจรจานะคะ เจรจาจัดการ คืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ ที่ต้องเข้ามาเจรจาเข้ามาดูแลนะคะ หรืออาจจะถึงเราอะอาจจะเป็นคนดูแลตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็พยายาม lead เนี่ยนะคะ เนี่ย leader คือตัวเราเนี่ยอาจจะต้องเป็นคน ตัดจบอะ เออ <laughs> คือถ้า ถ้าไม่ใช่เราก็คงไม่เสร็จ ไม่ ไม่จบอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการงานอะไรก็ตามนะคะ มันจะมีเรื่องวุ่นวาย มีข้อผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า เราเองเนี่ยต้องพยายามจัดการ แก้ไขนะคะ คืออะไรก็ตามที่มันเคยผิดเคยพลาดมาแล้วอย่าทำซ้ำเนี่ยเห็นไหม มันให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ในช่วงนี้กิจการงานอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเราจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเฟลอะคือทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกับว่าเวลาที่เราไปเจออุปสรรคตัวนึงตัวนึงเรื่องใดเรื่องนึงปุ๊บเนี่ยแก้เสร็จแล้วนะมันก็ยังกลับมาอีกแต่อาจจะเป็นตัวใหม่นะคะหรืออาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานที่แบบไม่ไม่ร่วมมือเนี่ยนะขาดการร่วมมือขาดการประสานงานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือบางทีอาจจะคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพูดเหมือนเข้าใจอ่ะเหมือนกับเออ step เราทำงี้งี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนึกออกไหมคะเออพูดกันแล้วอธิบายไปกันแล้วแต่ท้ายสุดแล้วมันก็ยังมีจุดที่ยังทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลเข้ามาด้วยนะคะตัวควีนถือไม้เท้าเนี่ยมันยังหมายถึง คือเก่งในเรื่องของการจัดการนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าการที่จะทำให้มันดำเนินการประสบความสำเร็จตามที่เราต้องตั้งใจเอาไว้บางครั้งมันต้องใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างที่เยอะนะคะสิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเวลาที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจไปคนละทิศคนละทางกับเราก็ได้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันมีปัญหามากในปัจจุบันนี้นะคือการพูดคุยกันเนี่ยคุณนึกออกไหม คืออย่าว่าแต่ ทางโซเชียลเลยเอาดีนะกระทั่งพูดกันต่อหน้าเนี่ยมันยังคิดกันคนละเรื่องเลยนึกออกไหมบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่าเราพูดกันตรงนะบางทีเราพูดตรงประเด็นแล้วเนี่ยโอ้ยฉันก็พูดตรงประเด็นแล้วเนี่ยตรงประเด็นพุ่งเป้าอีดอกมันยังไม่เข้าใจผิดคือคนเรามันยังคิด คือก็ไม่เข้าใจนะสมองคนเราเดี๋ยวนี้นะคือมันค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวอ่ะคือค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนค่อนข้างที่เยอะนะคะเพราะนั้นพอดีเวลาที่เราพูดแบบภาษาไทยอ่ะตรงตามตัวอักษรแล้วนะแต่คนเรายังชอบตีความไงไอ้นี่ก็เก่งจัดเลยตีความเก่งนึกออกไหมคะเพราะไอ้ความตีการตีความมันคล้ายๆแบบตีความเพื่ออะไรก่อนนะตีความแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วเวลาที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะถ้าคุณเข้าใจผิดพูดอย่างมึงทำอีกอย่างหรือคิดอีกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันสะดุดบ่อยครั้งนะคะสะดุดและอีนี่หัวร้อน แล้วก็จะหัวร้อนด้วยรู้สึกจะรำคาญรู้สึกโกรธเรารู้สึกว่าอีนี่มึงทำไมพูดครั้งเดียวทำไมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องแบบพูดซ้ำๆทำซ้ำๆแล้วก็ผิดพลาดเรื่องเดิมๆอ่ะนึกออกปะเนี่ยมันก็เลยทำให้ช่วงนี้การทำงานของคุณเนี่ยท้ายสุดเนี่ยเนี่ยถ้าห้าเนี่ยตัวตัวหลังนั้นนี่ค่อนข้างที่แบบ ผิดหวังนะคะผิดหวังรำคาญแล้วก็เบื่อนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะถ้าเกิดเรื่องของการงานเนี่ยมันให้เรารู้สึกว่าซ้ำซากจำเจนะคะพูดแล้วไม่รู้จักฟังนะคะแทนที่จะทำให้ได้มันก็มันไม่เดินหน้าไปไหนมันเดินหน้าไปสองก้าวแล้วมันถอยไปสามก้าวเพราะนั้นคือให้ความรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะมันให้ความรู้สึกเออเนี่ยต้องทุ่มเทค่อนข้างที่เยอะต้องพูดเยอะ นะคะต้องวางแผนดีๆต้องทำทุกอย่างให้มันรัดกุมทำให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่คุณทำงานด้วยเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหากับเราเขาเรียกอะไรมันค่อนข้างที่จะเอ่อ ทำให้เราแบบ วิตกจริตเยอะเนี่ย กังวลเยอะนะคะโดยเฉพาะการที่เราเป็นคนที่มุ่งเป้าเนี่ยเนี่ยคุณเป็นคนที่มุ่งเป้า ในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงคือคาดหวังอะในเรื่องของความสำเร็จที่จะสูงคือ ต้องพูดต้องพูดต่อนะว่าโดยความสามารถของตัวเองนะไม่มีอะไรเลยประเด็นเนี่ยนะคะประเด็นไม่อยู่ที่ตัวเรานะประเด็นปัญหาอยู่ที่คนอื่น นะคะเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่นค่อนข้างที่จะยากนะคะสิ่งที่สำคัญยิ่งเราอยากจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีตัวถ่วงเยอะมากขึ้นเท่านั้นเอองงไหมนึกออกไหมซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความอิจฉาริษยาด้วยเนี่ยพวกนี้นะคะความอิจฉาริษยานี่มาเลยเนี่ยเพราะว่าความโดดเด่นความยิ่งคุณเก่งคุณจำเอาไว้นะไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ใน field ในของโลกนี้นะนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดดเด่นขึ้นมาที่เก่งกว่าชาวบ้านชาวเมืองอีดอกมึงเป็นเป้าทันทีนะคะมันจะมีพวกที่คอยที่จะทำลายอ่ะนึกออกไหมเออขัดขวางเราอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เก่งไม่เจ๋งไม่แน่จริงอ่ะมึงอยู่ยาก จริงๆอยู่ยากมากประเทศนี้นะคะถ้าถ้าเก่งต้องเก่งแบบทะลุโลกไปเลยอ่ะนะคะแล้วต้องสามารถ manage เราต้องสามารถวิธีในการจัดการด้วยสองไพ่เนี่ยคือสำคัญมากตัวคุณนะเพราะมันเป็นไพ่ที่ตัวสิ่งที่คุณจะทำประมาณว่าถ้าชาวมังกรต้องการที่ประสบความสำเร็จสิ่งใดก็ตามนะคุณต้องโฟกัสให้มากๆนะคะต้องแบบปิดทุกรอยรอยโหว่อะเข้าใจป่ะปิดทุกช่องนะคะประมาณมาทำอะไรให้มันชัดเจนเนี่ยเห็นไหมทำแล้วต้องชัดเจนพูดต้องชัดเจนรวมไปถึงต้องมีลายลักษณ์อักษรต้องมีหลักฐานนึกออกไหมคะเนี่ยมันทำให้เนี่ยมันถามว่ามันเหนื่อยเหนื่อยนะเอาจริงมันเหนื่อยเนี่ยมันทำให้เราเบื่อมันน่ารำคาญนะคะแต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะคะ แผนไม่ชัดเจนไม่เคลียร์คลุมคลุมเครือๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันจะไม่สำเร็จจำเอาไว้เลยนะเพราะมีคนเนี่ยคอย destroy คุณอยู่เนี่ยเนี่ยคอยที่จะแบบ หักล้างเราอยู่คอยที่จะทำลายเราอยู่เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคนอื่นไม่ใช่เรานะมีคนกัดแข้งกัดขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ชาวมังกรเองต้องระมัดระวังนะในช่วงเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะการทำงานร่วมคนอื่นนะ ต้องคิดให้รอบคอบทำให้ชัดเจนทุกอย่างต้องมีลายลักษณ์อักษรนะคะ เขาเรียกอะไรเป็นการ defend ตัวเองด้วยนึกออกปะ defend ตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จจำเอาไว้นะคะทำทุกอย่างให้รอบคอบนะคะวางแผนให้ชัดเจนพูดให้เคลียร์พูดให้ชัดมีหลักฐาน ชัดเจนไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้ นะคะเพราะนั้นถามว่าคือเหนื่อยอย่างที่บอกเหนื่อยแต่ว่าต้องจัดการแบบนี้ไม่งั้นงานไม่เดินนะคะไม่สำเร็จนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังรวมไปถึงงานส่วนตัวของเราด้วยด้วยนะคือจริงๆเนี่ยใครใครบอกว่าเอ้ยช่วงนี้แบบเอ้ยเบื่องานอ่ะแบบ อยากจะออกมาเป็นเจ้าของกิจการ owner ได้ไหมอะไรเงี้ย leader ชีวิตของตัวเองอยากจะเริ่มเริ่มทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีการวางแผนอาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยถามว่ามีโอกาสได้ไม่ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า มันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ยากมากการที่เราจะต้องทำด้วยตัวคนเดียวนะคะคือประมาณแบบถ้าไม่ดื้อรั้นดันทุรังสุดๆอ่ะคือถ้าคุณไม่ไม่สุดกับตัวเองนะไม่เอาให้สุดไม่ไปให้สุดไม่ทุ่มเทให้สุดมันจะไม่สำเร็จ นะคะมันจะผิดหวังเพราะอย่างที่บอกเนี่ยเนี่ยอุปสรรคมันเยอะ นะอุปสรรคคนอื่นอ่ะเข้าใจป่ะคือเราอะชัดเจนเราเคลียร์เรารู้ว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะเรามีเป้าหมายเรามีแผนทุกอย่างชัดเจนแต่ว่าอุปสรรคอยู่ที่คนอื่นนะคะเพราะนั้นมันจะมีคนขัดแข้งขัดขาเราตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นกับใครก็ตามนะอาจจะเป็นบริษัทออฟฟิศเป็นพนักงานอะไรก็ตามอุปสรรคมีก็คือผู้ร่วมงานนะคะถ้าเรามาทำงานตัวเองอุปสรรคคือคนอื่นๆคนคนอาจจะไม่ใช่เราก็ได้อาจจะเป็น dealer คนที่เราต้องไปคุยคนที่เราต้องไปเจรจาต้องไปติดต่อค้าขายอะไรเงี้ยต้องขอความร่วมมืออะไรประเภทนี้นะอุปสรรคค่อนข้างได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะถามว่ากระท่อนไหมกระท่อนกระแท่นแต่ว่ามันเป็นในลักษณะบั่นทอนจิตใจมากกว่าเนี่ยนะคะอุปสรรคที่มันขึ้นมาทั้งหมดล้วนแล้วแต่พุ่งเป้ามาที่การบั่นทอน บั่นทอนจิตใจคุณจำเอาไว้นะคือท้ายสุดแล้วเนี่ยความสามารถมันต้องมาพร้อมกับจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะคะแบบนั้นมันถึงจะไปได้มันถึงจะประสบความสำเร็จเพราะท่านถ้าเกิดว่าตรงตั้งเป้าในชีวิตเราไว้สูง นะคะถามว่ามีโอกาสทำสำเร็จไหมมีนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจสุดๆเลยเพราะว่าอะไร เพราะ คำพูดของคนน่ะมันคอยบั่นทอนจิตใจมันคอยบั่นทอนแล้วมันคอยทำให้เรารู้สึกท้อแท้ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย นึกออกไหมคะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำ นะคะอยากทำอะไรทำตั้งใจเอาไว้ก็คือทำให้ทำต่อไปนะคะก็คือแบบเนี้ยมีโอกาสจะสำเร็จมากกว่าอย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆนะนะอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญอย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆอย่างที่บอกไงว่าเวลาที่มีคำพูดมากระทบจิตใจมากๆถ้าคุณมันอ่อนไหวอ่ะ ถ้าคุณอ่อนไหวคุณฟังคนเยอะเกินไปอันนี้ไม่ได้ นะคะคุณจะไม่มีทางทำอะไรสำเร็จเลยในชีวิตจำเอาไว้นะคะคือไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเรา จำเอาไว้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้เนี่ย ชีวิตคือการเรียนรู้ค่ะยิ่งล้มเราต้องลุกล้มแล้วต้องลุกล้มนึกออกไหมคะเพราะคนเราบางคนเนี่ยเส้นทางของการประสบความสำเร็จมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกคุณนะคะเขาลำบากกันมาทั้งหมดแหละนะบางทีเวลาไปดูประวัติคนนู้นคนนี้เออทำไมเขานู่นนี่เขาก็พูดแต่ด้านดี แต่ไอ้เวลาหรือแบบที่เขาลำบากมาบางทีคนเรามองข้าม skip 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 จะดูแต่ความสำเร็จอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะเพราะว่ากว่ามันจะไปเนี่ยคือเดินไปทีละก้าวมันผ่านอุปสรรคค่อนข้างที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เหมือนกับเป็นการ ท้าทายอะความสามารถคุณมองว่ามันอุปสรรคคือความท้าทายจำเอาไว้นะคะถ้าเราพยายามทำให้ไอ้ตัวนี้เป็น challenge ทำให้เราต้องปีนข้ามให้ได้ตรงนี้มันจะเป็นแรงผลักดันเนี่ย ผลักดันที่ทำให้เราประสบความสำเร็จไพ่ตัวนี้เนี่ยเป็นไพ่ Chariot เนี่ยจริงๆเราเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องชัยชนะก็จริงนะแต่เป็นชัยชนะที่ไม่โดยโดยที่กลีบกุหลาบนะต้องมาด้วยความแบบตั้งใจจริงๆอะนะคะต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้าทุกสถานการณ์พร้อมที่จะแก้ไขทุกปัญหาเนี่ยจริงๆคุณมีความพร้อมอยู่แล้วนะได้ไพ่ควีนนะนะ พร้อมอยู่แล้วแหละนะมีความสามารถมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะจัดการเก่งด้วยนะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรเพราะว่าจะไปคาดหวังว่าจะมีคนช่วย นะคะคุณจะทำอะไรได้ต้องได้ด้วยตัวเอง อ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็ตามนะใครรู้สึกมันอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ในการย้ายนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสเริ่มแต่อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่ตัวเรานะบางคนมีภาระหน้าที่อะไรเยอะแยะต้องคิดก่อนเนี่ยเพราะไพ่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เราต้องมาคิดเยอะนะคะต้องวางแผนดีๆไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางคนสำหรับบางคนนี่อาจจะกลัวและกังวลแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เนี่ย ประกอบกับคนอื่นมาบั่นทอนชีวิตยิ่งไม่ไปไหนเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้รู้สึกว่าถ้าอยากย้ายงานโอกาสมันมีเนี่ยแต่อยู่ที่เรานะเนี่ยต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะจำเอาไว้นะคะช่วงนี้คุณจะทำอะไรต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะ คนอื่นพูดไม่ต้องไปฟังฟังได้นะฟังหูไว้หูไงแต่ว่าฟังเพื่อที่จะเอามาปรับแก้นึกออกไหมเหมือน defend ในใจก็ได้นะบางทีคนก็พูดพูดพูดเราไม่ยอมต้องเถียงเขาก็ได้นะเพราะเถียงบางทีมันจะเกิดความขัดแย้งเกิดความร้าวฉานนึกออกไหมมีโอกาสสูงมากถ้ายิ่งเถียงมันยิ่งยิ่งจะแย่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนึกออกแถมเรายังเซ็งอีกนึกออกไหมเซ็งแล้วกดดันเครียดเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องไปเถียงกับชาวบ้านจำเอาไว้นะคะฟังอย่างเดียวเออเขาพูดอะไรก็ฟังแต่เถียงในใจก็พอนะคะไม่ต้องไป ตอบโต้ใช้คำนี้ดีกว่าอย่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องตอบโต้นะคะตอบโต้มันเหนื่อยเรานะคะเพราะพูดไปไม่มีประโยชน์เขาไม่ได้ฟังนะคะเหมือนกับว่าทุกต้องเข้าใจว่าเขามองคนละมุมกับเราไงเพราะฉะนั้นเถียงกันไปไม่มีประโยชน์เราเองต่างหากที่จะแบบ เอ่อมันยิ่งทำให้เราแย่เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคิดในใจนะคะเวลาที่เขาพูดอะไรมาติงอะไรมา คิดในใจฟังรับฟังรับฟังรับฟังแล้วก็เถียงในใจก็พอนะคะที่เหลือคือเราไปทำของเราเองนะทำด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้อะไรที่ทำด้วยตัวเองอะไรที่ตัดสินใจด้วยตัวเองอะไรที่ตั้งใจจริงๆนะด้วยตัวเองจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะไม่มีไม่มีโอกาสสำหรับคนที่แบบลังเลนะอันนี้อันนี้ไม่มีไพ่ลังเลจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ลังเลไม่มีแต่มีไพ่มันให้รู้สึกว่ามันเอ่อเป็นคำพูดที่ด้อยค่าเรามากกว่าที่ทำให้เราเศร้าที่ทำให้เราแซดเนี่ยทำให้เรารู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยนะมีหลายคนนะทำให้เราเสียใจเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคนใกล้ชิดคน ทั้งคนที่รู้จักและคนไม่รู้จักอ่ะถูกปรามาสค่อนข้างที่เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ไอ้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งอ่ะที่ทำให้แบบชาวมังกรมันมันให้ความรู้สึกคึกคักอ่ะมันให้รู้สึกว่ามีความตั้งใจอ่ะต้องการประสบความสำเร็จโดยพื้นฐานดวงเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคำพวกนี้สบประมาทมากเท่าไหร่นะ ชาวมังกรจะยิ่งแปรเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นให้เป็นพลังตัวเองนะไม่ได้ไม่สนใจนะคะแบบนี้มันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ